สวัสดีครับ สำหรับทุกคนที่ดื่ม Caffeine ไม่ว่าจะด้วยเหตุผลอะไรก็ตาม เช่นทำให้เราตื่นทำให้เรามีแรงในการทำงานทำให้มีสมาธิ หรือเพื่อเพิ่มระบบเผาผลาญเวลาที่เราออกกำลังกายให้เรามีแรงเพิ่มขึ้น วันนี้นะครับผมอยากจะมีเคสเคสหนึ่งที่ยกตัวอย่างมาเตือนหลายๆคน เพราะว่าเป็นเคสที่น่าเศร้าแล้วเขาเสียชีวิตเพราะว่าดื่ม Caffeine มากจนเกินไปนั่นเอง เคสนี้เป็นเคสของคุณ Katie Donnell ซึ่งเสียชีวิตในวัยเพียงแค่ 28 ปีครับ เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังว่ามันเป็นยังไง และผมก็จะเล่าต่อไปว่าดื่ม Caffeine ยังไงให้ปลอดภัยนะครับ ไม่เกิดปัญหา แล้วจะดื่มยังไงให้มันได้ผลมากที่สุดนะครับ พบกับผมนะครับ นายแพทย์ธนี ธนียวัน เป็นอาจารย์แพทย์อยู่ที่ประเทศสหรัฐอเมริกา เชี่ยวชาญโรคปอด การปลูกถ่ายปอด และวิกฤตบำบัดนะครับ ก่อนอื่นผมก็ต้องขอเริ่มอย่างนี้ก่อนว่าในภาษาไทยเนี่ยเราจะอ่านออกเสียง ว่า Caffeine แต่เวลาคุณไปอยู่ที่อเมริกาหรือเมืองนอกที่เขาพูดภาษาอังกฤษเนี่ยนะครับ เขาจะอ่านว่า caffeine นะครับ caffeine ไม่ใช่ caffeine นะครับ ดังนั้นเวลาถ้าใครไปเที่ยวต่างประเทศเนี่ยก็รู้ตรงนี้ไว้นะครับ ไม่ฉะนั้นเดี๋ยวเราไปคุยกับเขาแล้วเราบอกว่า I want some caffeine อย่างเงี้ยเขาจะงงว่ามันคืออะไรนะครับงั้นเราก็ อ่านออกเสียงให้ถูกต้องแล้วกันนะครับ เข้าเรื่องเลย คุณ Katie Donnell เนี่ยเขาอายุ 28 ปีครับ เป็นผู้หญิงนะฮะแล้วก็ ชีวิตของเขาเนี่ย คือใช้ชีวิตแบบที่เรียกว่าสมดุลกับสุขภาพนะแข็งแรงเลยนะครับ เขามีฉายาว่า workout queen นะครับ คือเขาออกกำลังกายวันละ2รอบอะ ทานอาหารคลีนนะครับ กินอาหารแบบสมดุลดีเลยนะฮะไม่มีโรคประจำตัวอะไรเป็นสิ่งที่น่ากังวลนะครับ แต่ เขามี สิ่งหนึ่งซึ่งดูแล้วมีปัญหา นั่นคือเขาดื่ม Caffeine เยอะมากนะครับ เขาดื่มตัว Energy Drink เนี่ย3ขวดต่อวัน แล้วไม่พอครับ เขายังดื่มกาแฟเข้าไปอีก แถมก่อนที่เขาจะออกกำลังกายทุกครั้งเนี่ย เขาจะกิน caffeine pill นะครับ ที่เมืองนอกเนี่ยจะมี Caffeine อัดเม็ดนะอันละ 100 มิลลิกรัมหรืออะไรก็แล้วแต่เหมือนกินกาแฟแก้วหนึ่งอ่ะเขาก็จะกินเข้าไปอย่างเงี้ยก่อนที่เขาจะไปออกกำลังกาย เขาทำอย่างนี้ประจำนะครับ ทีนี้เนี่ย โรคที่เขาเป็นนะครับ ไม่ได้มีโรคประจำตัวอะไรยกเว้นอย่างเดียวเลย คือโรควิตกกังวล anxiety นะครับ anxiety นี่ก็เป็นโรควิตกกังวลที่เขามีนะครับ นั่นคือทั้งหมดเกี่ยวกับเขา นะฮะ และเขาเนี่ย เสียชีวิตไปในเดือนสิงหาคมปี 2021 คำถามครับ ทำไมถึงเพิ่งมาเป็นข่าวเอาตอนนี้ สำนักข่าวทำไมเพิ่งลงข่าวเอาในปี 2025 เหตุผลก็เพราะว่า เราพบว่าอัตราการเสียชีวิตเพราะการดื่ม Caffeine มากจนเกินไปมันเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ถ้าย้อนไปสมัยเมื่อ 6-7 ปีก่อนเนี่ยมีคนดื่ม Energy Drink อย่างเงี้ยแล้วเสียชีวิต นะครับ แล้วเสียชีวิต แต่ตอนนั้นมันก็เป็นข่าวอยู่ครั้งเดียว ทีนี้หลังจากข่าวนั้นออกมา มันก็มีข่าวซ้ำแล้วซ้ำอีกว่ามีคนที่ดื่ม Caffeine เข้าไปแล้วก็หัวใจเต้นผิดปกติเสียชีวิตไปนะครับ เรื่องนี้ก็เลยดังขึ้นมาอีกรอบหนึ่ง ทีนี้คุณ Katie Donnell เขาเสียชีวิตได้ยังไงนะครับ ก็บอกว่าในช่วงเดือนสิงหาปี 2021 เนี่ยเขาก็สังสรรค์อยู่กับเพื่อนเนี่ย แล้วอยู่ๆครับเขาล้มลงไปกับพื้นเลย แล้วก็ตาเนี่ยเหลือกกรอกไปข้างหลังอย่างเงี้ย เพื่อนเขาคิดว่าเขาเป็นสโตรกหรืออาจจะเป็นเส้นเลือดสมองแตกหรือตีบอะไรเงี้ย ก็รีบพาส่งโรงพยาบาลครับ พาไปส่งโรงพยาบาลเนี่ย คุณหมอเขาก็ช่วยอยู่ประมาณ 3 ชั่วโมง ซึ่งไม่ได้มีเขียนรายละเอียดไว้นะครับ ว่าเขาช่วยอะไรบ้างใน 3 ชั่วโมงนั้น แต่ก็จำเป็นจะต้องทำสิ่งหนึ่งซึ่งเรียกว่า medical induced coma นะครับ medical induced coma ก็คือฉีดยาเพื่อที่จะให้เขานอนหลับอยู่นะครับ เพราะไม่ฉะนั้นอาจจะเกิดการทรมานหรืออะไร แล้วก็ใช้เครื่องช่วยหายใจตลอดเวลานะครับ ตอนนั้นคุณแม่เขาก็บอกว่าเขาชักนะฮะ และผ่านไป 10 วันเนี่ยไม่มีอะไรดีขึ้นนะครับ คุณแม่เขาบอกว่าเขาเนี่ยอาการชักไม่ดีขึ้นเลย แล้วสุดท้ายก็ต้องยอมปล่อยเขาไป เพราะว่าเขาไม่สามารถที่จะกลับคืนมาได้ สมองเขามันเสียไปแล้วนะครับ ทั้งหมดเนี่ยมันเกิดได้ยังไง เอาอย่างนี้ดีกว่านะครับ ต้องบอกอย่างนี้ครับ ตอนที่เกิดอาการเนี่ย ถ้าฟังจากที่เขาเล่านะครับ คือเจ้าตัวคุณ Katie Donnell เนี่ยเขาล้มลงไปเลยนะครับ ล้มลงไปแล้วก็ไม่ได้มีอาการอื่นนะครับ ถ้าเพื่อนๆเขาบอกว่าเหมือนสโตรกเนี่ย ผมคิดว่าเขาน่าจะแน่นิ่งไป เพราะถ้าเกิดเขาชัก เช่นแบบมีการกระตุกแบบนี้ชักนะครับ เขาน่าจะบอกมองใครๆเห็นก็รู้แล้วว่าชักนะครับ ไม่น่าจะบอกว่าเป็นสโตรกนะครับ สำหรับคนทั่วไปนะงั้นผมคิดว่าไม่น่าจะใช่อาการชักตั้งแต่แรก แต่เป็นอาการที่สมองมันขาดเลือดฉับพลันนะครับ สมองเราเนี่ยถ้าขาดเลือดปุ๊บนะครับทำไมตามถึงกรอกไปข้างหลัง เคยคิดไหม เพราะมันสามารถกรอกไปข้างหลังได้ในคนที่ขาดเลือดกระทันหันนะครับ เป็นลมนะฮะ เป็นลมนี่ก็คือผมเคยอธิบายไปแล้ว มันเรียกว่า syncope นะครับ syncope นั่นคือการที่เลือดไปเลี้ยงสมองไม่เพียงพอในขณะนั้น พอเลือดเลี้ยงสมองไม่เพียงพอปุ๊บเนี่ย ก็จะมีอาการหนึ่งคือตามันเกลือกไปข้างหลังนะครับ ไม่ว่าจะเหตุผลอะไรก็ตามที่ทำให้สมองมีเลือดไปเลี้ยงลดลงก็จะเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นได้ แต่บางกรณีก็จะมีอาการชักได้เหมือนกัน ชักแบบกระตุกกระตุกเงี้ยนะ เราต้องเข้าใจก่อนสำหรับคนทั่วไป อาการชักเนี่ยมันอาจจะเกิดขึ้นได้จากโรคในสมองก็ได้ เช่นเป็นโรคลมบ้าหมู epilepsy นะครับอาจจะมีการโดนตีหัว หรือมีเส้นเลือดสมองมันตีบหรือมันแตกไปเนี่ยก็จะชักได้เหมือนกันนะครับ โดยรอยโรคที่ทำให้เกิดการชักได้เนี่ยจะต้องอยู่บริเวณผิวของสมอง ไม่ใช่อยู่ตรงกลางของสมองนะครับ มันต้องอยู่ตรงผิวที่จะทำให้เราชักได้นะครับ อีกแบบนึงซึ่งทำให้ชักได้ก็คือการที่เลือดไปเลี้ยงสมองไม่เพียงพอนะครับ ซึ่งมันเป็นแบบไหนก็ได้ ทีนี้มันก็จะเป็นหน้าที่ของพวกหมอและที่จะต้องไปดูว่าเหตุผลที่เขาเกิดอาการนั้นมันเกิดขึ้นได้ยังไงนะครับ การที่ตามันเหลือกไปข้างหลังเนี่ยมันเกิดขึ้นเพราะอย่างนี้นะฮะโดยเวลาที่เลือดเราไปเลี้ยงไม่เพียงพอนะฮะ สิ่งสิ่งหนึ่งซึ่งควบคุมการกรอกตาขึ้นลงซ้ายขวาแบบนี้นะครับเป็นบริเวณหนึ่งในสมองนะครับมันก็คือพวกนิวเคลียสนะครับเราจะมีเส้นประสาทสมองนะครับคู่ที่เกี่ยวข้องกับการควบคุมลูกตาก็จะมีคู่ที่3 oculomotor nerve นะครับคู่ที่4 trochlear nerve แล้วก็คู่ที่6 abducens nerve สามอันเนี้ยเวลามันขาดเลือดนะครับมันก็จะไม่ควบคุมอะไรทั้งสิ้น พอมันควบคุมไม่ได้ปุ๊บสิ่งถัดมาก็คือการตอบสนองแบบ reflex เรามีก้านสมองก้านสมองเนี่ยเป็นศูนย์รวม reflex ของร่างกายคือการตอบสนองแบบอัตโนมัตินั่นเองนะครับแล้วการตอบสนองของก้านสมองเนี่ย เวลามันมา take over พวกนี้นะครับมันจะทำให้ตาเรากรอกขึ้นไปข้างบน อันนี้เราจะเรียกว่า oculogyric reflex นะครับ oculogyric reflex ซึ่งหมายความว่าโดยปกติ นะครับคุณจะมีระบบอัตโนมัติอยู่ที่ก้านสมองทำหน้าที่หลายๆอย่างเช่นควบคุมการหายใจควบคุมความดันโลหิตการเต้นหัวใจอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับแล้วก็ควบคุมปฏิกิริยาตอบสนองแบบฉับพลันแบบนี้แบบตอบสนองที่มันเป็นอัตโนมัติด้วยนะครับ แต่บนนั้นเนี่ยคุณก็จะมีการควบคุมจากตัวสมองเราเรียกว่า cortical control การควบคุมจากสมองใหญ่ ในที่นี้การควบคุมของสมองใหญ่ก็คือการกรอกตาซ้ายขวาแบบนี้แต่ถ้าสมองใหญ่เนี่ย มันมีโอกาสขาดเลือดได้ง่ายกว่าเพราะว่ามันใช้พลังงานเยอะกว่าตรงก้านสมองมากดังนั้นเวลาที่เลือดไปเลี้ยงสมองไม่เพียงพอตรงบริเวณนั้นจะ ขาดเลือดก่อนพอขาดเลือดปุ๊บมันทำงานไม่ได้ทำงานไม่ได้เส้นประสาท3เส้นที่บอกไปเนี่ยมันก็จะทำงานไม่ได้พอทำงานไม่ได้มันก็ควบคุม การตอบสนองแบบอัตโนมัติไม่ได้การตอบสนองแบบอัตโนมัติในกรณีนี้ก็มาจากก้านสมองซึ่งเป็นการตอบสนองแบบ oculogyric reflex คือทำให้ตามเหลือกขึ้นไปข้างบนนะครับนี่คือเหตุผลนะครับแล้วผมเชื่อว่านักศึกษาแพทย์หลายคนก็ไม่รู้ด้วยว่ามันเป็นเพราะว่าเหตุนี้ดังนั้นวันนี้ก็จะเป็นประโยชน์กับนักศึกษาแพทย์หลายๆคนนะครับ ทีนี้มาต่อกัน ของคุณ Katie Donnell เนี่ยไม่ได้มีอาการชักให้เห็นตอนที่ล้มลงไปนะครับ เหตุผลที่ทำให้คนหนึ่งขาดเลือดแล้วล้มลงไปขนาดนั้นเราจำเป็นจะต้องช่วยชีวิตในโรงพยาบาลเนี่ย มากที่สุดนะครับน่าจะเป็นจากการที่หัวใจเต้นผิดปกติ นะครับ หัวใจเต้นผิดปกติอาจจะเพราะว่าเขามีปัญหาอะไรสักอย่างที่ไม่รู้ตัวแล้วไปเจอ Caffeine กระตุ้นจนกระทั่งหัวใจเต้นผิดปกติพอหัวใจเต้นผิดปกติรุนแรงปุ๊บเนี่ยเลือดมันจะปั๊มออกไปจากหัวใจได้ไม่ค่อยดีนะครับเช่นเราเกิดภาวะที่เราเรียกว่า ventricular fibrillation หรือ ventricular tachycardia นะครับพวกนี้คือหัวใจห้องล่างซ้ายมันบีบตัวไม่สม่ำเสมอปกติมันควรจะบีบอย่างเงี้ยเป็นจังหวะใช่ไหมครับแต่ถ้าเกิดว่าในภาวะ ventricular fibrillation มันจะเป็นอย่างนี้มันสั่นพริ้วมันบีบไม่ออกนะครับคือปกติจะบีบเลือดได้มันต้องบีบอย่างนี้นะครับเอาเลือดออกไปแต่ถ้าเกิดอย่างนี้ มันไม่บีบอะไรนะครับก็ทำให้เลือดไปเลี้ยงสมองไม่เพียงพอในเวลานั้นเขาไปถึงโรงพยาบาลคาดว่าคงจะมีการปั๊มหัวใจฉีดยาหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับแล้วก็นำเข้าสู่ห้อง ICU ทีนี้ครับ บางคนก็อาจจะสอบถามว่าแล้วมันเป็นจากอย่างอื่นไม่ได้เหรอ เป็นจากชักได้ไหมนะครับโอเคก็อาจจะเป็นจากการชักได้แต่ว่ามันเป็นการชักที่แปลกไปหน่อยเพราะว่าไม่ได้มีการบรรยายถึงการเคลื่อนไหวที่ผิดปกติในขณะนั้นยกเว้นเรื่องตาอย่างเดียวนะครับดังนั้นโอกาสที่จะเป็นเนี่ยยากหน่อยนะครับอันที่2ก็บอกว่ามันเป็นสโตรกอย่างที่เพื่อนเขาคิดไม่ได้เหรอนะครับสโตรกเนี่ยถ้าจะเป็นอย่างกระทั่งล้มลงไปขนาดนั้นเนี่ยก็มักจะต้องเป็นสโตรกที่ใหญ่มากๆนะครับใหญ่มากๆเลยคือมีลิ่มเลือดไปอุดตันที่เส้นเลือดที่สำคัญมากๆกระทันหันหรือมันมีเส้นเลือดโป่งพองแล้วมันแตกในสมองนะครับเป็นอย่างใดอย่างหนึ่งก็ได้นะครับดังนั้นอันนี้เนี่ย ก็ต้องไปรอดูว่าเขามีอะไรที่เป็นเหตุผลได้แน่ใจได้ยังไงว่าเป็นแบบนั้นนะโอกาสจะเป็นแบบนั้นเนี่ยค่อนข้างยากนะครับเพราะถ้าเส้นเลือดแตกในสมองในบางทีมันปวดหัวเขาจะโอ้อย่างนี้แล้วก็ล้มลงไปเลยนะครับ มันต้องแตกใหญ่มากๆนะครับแล้วพวกนั้นเนี่ย คือถ้าไปถึงอย่างน้อยก็ต้องมีประวัติว่าผ่าตัดหรืออะไรสักอย่างหรือว่าเขาทำ CT สแกนสมองซึ่งกรณีนี้ไม่ได้เขียนมานะครับผมเชื่อว่าถ้าเกิดฟังอย่างนี้แล้วไม่ได้มีการเขียนมาชัดเจนเนี่ยโอกาสจะเป็นเส้นเลือดแตกในสมองหรือมันตีบเป็นสโตรกจริงๆเนี่ยไม่น่าจะใช่นะครับ บางคนรู้เยอะหน่อยก็บอกว่าเอ๊ะมันเป็นไอ้ลิ่มเลือดอุดตันในเส้นเลือดใหญ่ของปอดหรือ pulmonary embolism ได้ไหมเพราะอุดสมมติมันอุดใหญ่มากๆก็หน้ามืดหมดสติไปเลยนะครับอันนี้ก็ต้องบอกว่ามันก็ยังเป็นไปได้นะครับยังเป็นไปได้เพียงแต่ว่าเขาเนี่ยไม่ได้มีความเสี่ยงอะไรที่เราเจอจากประวัติที่อ่านนะครับเช่นการใช้ยาคุมนะครับไม่ได้มีข่าวว่าเขาใช้ยาคุมหรือไม่ใช้ยาคุมนะครับการสูบบุหรี่อันนี้คนนี้เขาไม่สูบบุหรี่ผมทราบนะจากการที่ไปตามเขาหลายๆอย่างนะครับ การที่ต้องเดินทางนานๆนะการที่เคยมีบุตรแล้วแท้งบุตรบ่อยๆพวกนี้ก็จะเป็นความเสี่ยงของการที่จะเกิดลิ่มเลือดขึ้นมาได้นะครับเขาไม่มีเลยนั้นโอกาสที่จะเป็นอันนี้ถามว่ามีไหมมีแต่ไม่น่าใช่นะครับไม่น่าใช่อ้อและอีกอย่างหนึ่งมันไม่เกี่ยวอะไรกับวัคซีนโควิดนะครับเรื่องพวกนี้นะต้องเข้าใจตรงนี้ไว้ก่อนนะครับ ทีนี้ผ่านไป10วันครับอยู่บนเครื่องช่วยหายใจ หมอก็มาบอกเขาว่าไม่ดีขึ้นนะคุณแม่เขาเขียนไว้ ในเพจนะครับบอกว่า ตัวน้องเขาเนี่ย วันสุดท้ายเนี่ยอาการชักไม่ดีขึ้นเลย นะ อันนี้หลายคนก็คงงงเอ๊ะเมื่อกี้ผมบอกว่าไม่น่าใช่ชักแล้วทำไมเขายังบอกว่าชักไม่ดีขึ้นเลยแล้วสุดท้ายเสียชีวิตด้วย หัวใจเนี่ยมันเต้นผิดปกติมันเกี่ยวอะไรกันแน่นะครับ ต้องบอกอย่างนี้ครับ เวลาที่สมองเราขาดเลือดเนี่ย เราจะมีการ ตรวจให้แน่ใจว่าตกลงขาดเลือดนานเกินไปจนกระทั่งสมองมันตายหรือเปล่า ถ้าสมองตายในทางกฎหมายถือว่าคนคนนั้นน่ะเสียชีวิตไปแล้ว ถือว่าเสียชีวิตแม้หัวใจยังเต้นอยู่ก็ถือว่าเสียชีวิตไปแล้วนะครับ เราก็ต้องมีการตรวจ สมองให้ชัดเจนว่าตกลงแล้วเสียชีวิตแน่หรือเปล่าไม่ฉะนั้นเนี่ยอาจจะมีปัญหาทางด้านของกฎหมายแล้วก็ปัญหาอย่างอื่นจริยธรรมอีกมากมายนะครับวิธีในการที่เขาจะตรวจว่าคนไข้เสียชีวิตหรือเปล่าอย่างหนึ่งก็คือการตรวจคลื่นสมองนะครับเราแปะไว้บนหัวตลอดเวลาแล้วเราก็ดูนะครับ มันจะมีคลื่นสมองบางอย่าง ที่ลักษณะคล้ายชัก นะครับ แล้วไอ้คลื่นสมองแบบนี้นี่แหละมันจะบ่งบอกว่าสมองเนี่ย ไม่มีโอกาสฟื้นแล้ว หรือโอกาสการเสียชีวิตมันเป็นแบบ 100% แน่ๆหรือถ้าคุณจะทำให้เขามีชีวิตอยู่ได้เนี่ยก็เป็นเจ้าหญิงนิทราอย่างเงี้ยไปตลอดชีวิตไม่มีทางฟื้นนะครับ แล้ว การจะอธิบายให้กับญาติๆฟังเราก็ต้องบอกว่าบางทีมันคล้ายกับการชักนะแต่ว่ามันคือการที่สมองเนี่ยมันทำงานผิดปกติไปหมดคลื่นไฟฟ้าของมันเลยเหมือนการชักนะครับเราก็จะมีพวกเนี้ย ก็จะมีศัพท์เรียกหลายๆตัวนะฮะ ตรงนี้เนี่ยแหละที่ผมคิดว่าน่าจะเป็นสิ่งที่คุณแม่เขาเข้าใจ อาจจะไม่ตรงไปตรงมาในทางการแพทย์ซะทีเดียวนะครับแต่ก็เป็นสิ่งที่เขาเข้าใจเป็นอย่างนั้นนะครับซึ่งจริงๆต้องบอกว่ามันไม่ใช่อาการชักแบบโรคลมชักแต่เป็นการที่สมองทำงานผิดปกติคลื่นไฟฟ้าสมองเลยดูคล้ายการชักนะครับเป็นแบบนั้น นะ เราก็เลยเสียชีวิตในที่สุดเพราะว่าไม่สามารถทำให้ดีขึ้นมากว่านั้นได้ละ เรามาลองวิเคราะห์กันดีกว่าว่า Caffeine แค่ไหนถึงอันตรายแล้วคุณ Katie Donnell เขากินเข้าไปเท่าไหร่ ต้องบอกอย่างนี้ครับโดยทั่วไป การกิน Caffeine เนี่ย ถ้าไม่เกิน400มิลลิกรัมต่อวันยังถือว่าโอเคอยู่แต่นี่ก็ต้องบอกก่อนนะครับว่าสำหรับคนที่ไม่เคยดื่ม Caffeine มาก่อนแล้วคุณไปดื่ม มัน400ไม่ได้นะครับคุณดื่ม400คุณใจสั่นบางทีหัวใจเต้นผิดปกติแย่ไปเลยก็ได้นะครับแต่สำหรับคนที่ดื่มจนชินแล้ว คนที่ดื่มจนชินจนเป็นกิจวัตรประจำวันแล้วเนี่ย ถึงแม้ว่าคุณจะไม่รู้สึกอะไรนะครับ400มิลลิกรัมถือว่าอันตรายแล้วครับ โอเคบางคนอาจจะกินมากกว่านั้นแล้วบอกว่าไม่เห็นเป็นอะไรเลยยังอยู่ดี ไม่ได้รู้สึกกลัวอะไรว่าฉันจะเป็นเพราะว่าร่างกายก็ปกติดีออกกำลังกายได้นอนหลับดี แต่เรื่องพวกนี้ครับ มันไม่เข้าใครออกใครแล้วเราก็ไม่รู้ด้วยว่าใครจะเกิดขึ้นอย่างคุณ Katie Donnell เนี่ยเขาดื่มอย่างเงี้ยมาตั้งนานแล้วดื่มกาแฟนะครับใช้ไอ้ ยาเม็ด Caffeine ก่อนที่จะออกกำลังกายดื่ม Energy Drink นะครับ3ขวดต่อวันเขาก็ทำอย่างนี้มานานแล้วไม่เห็นเป็นอะไรเลยอยู่ๆเขาเสียชีวิตอย่างนี้ได้ยังไงนั่นแหละครับคือไม่มีทางรู้ว่าคุณจะเป็นแบบนั้นหรือไม่นะครับ ทีนี้400มิลลิกรัมมันคือเท่าไหร่กันแน่ ก็ต้องบอกว่าถ้าเกิดคุณกินกาแฟอเมริกาโน่สักแก้วหนึ่งเนี่ยแก้วร้อนนะครับ ก็ แก้วหนึ่งเนี่ยมีประมาณ100มิลลิกรัมเท่ากับคุณกินวันละ4แก้วเนี่ยก็ถือว่าเยอะแล้วถ้าเกินนั้นไปถือว่าอันตรายแล้ว ถ้าเป็นพวก เป็นช็อตอย่างเงี้ยเช่นเอสเปรสโซ่ช็อตก็ช็อตหนึ่งประมาณ 70-80 มิลลิกรัม นะครับก็กินได้ 5-6 ช็อตต่อวันนะประมาณนั้นนะถ้าเกินนั้นมันก็ไม่ดีแล้วนะครับ มันก็เยอะเกินไปบางทีอาจจะได้แค่ 4-5 ช็อตแล้วแต่ว่าความเข้มมันเป็นแค่ไหนนะครับงั้นคุณ Katie Donnell กิน Energy Drink 3 นะครับ กิน Caffeine แบบเม็ด ซึ่งส่วนใหญ่จะมีประมาณ 100 มิลลิกรัมที่อเมริกานะครับ ก็อย่างน้อยก็ 2 ละ ซึ่งเราไม่รู้เขากินเม็ดเดียวหรือกิน 2 เม็ดนะอันนี้ผมตอบไม่ได้นะครับ แล้วกินกาแฟซึ่งไม่ทราบปริมาณ ถ้าให้เดาเนี่ย ของคุณ Katie Donnell เนี่ยเขากินวันละประมาณ 600-800 มิลลิกรัม เยอะมาก เยอะมากๆเลยนะครับ แล้วบางคนก็ไปฟังมาบอกว่าเฮ้ย Caffeine เนี่ยมันช่วยทำให้ระบบร่างกายดีนะทำให้หลอดลมขยาย เผาผลาญพวกไขมันต่างๆ ออกแรงก็จะมีแรงนะครับทำให้เราตื่นตัวทำให้สมองเนี่ยทำงานได้ดีความจำดีทุกอย่างมาหมดไอเดียบรรเจิดครบทุกอย่าง แต่ถ้าทานมากเกินไปอาจจะเป็นแบบนี้ก็ได้นะครับ Caffeine เนี่ย ในขนาดสูง มันจะทำให้เราชักได้นะครับ ตัว Caffeine นี่แหละ นะถ้าขนาดต่ำอาจจะป้องกันการชัก แต่ถ้าขนาดสูงแบบนี้ทำให้ชักได้ แล้วก็ทำให้หัวใจเต้นผิดปกติได้ ซึ่งบางคนมีปัญหาเรื่องหัวใจเต้นผิดปกติอยู่แล้ว หรือมีปัญหาเรื่องของทางเดินไฟฟ้าในหัวใจอยู่แล้ว แต่ไม่รู้ตัวจนกระทั่งคุณไปใช้ Caffeine ขนาดนี้มันถึงเกิดเรื่องขึ้นมาได้ ถ้าคุณไม่ใช้คุณไม่เกิดเรื่อง นี่แหละคือปัญหานะครับ Caffeine ต้องบอกว่าเอ๊ะแล้วมันไปทำอะไรในร่างกายเรา ผมเคยเล่าไปแล้วนะครับ คือโดยปกติสมองของเราเนี่ยมันจะมีสารใช้พลังงานอยู่ตัวหนึ่งก็คือ ATP Adenosine Triphosphate นะครับ ซึ่งเวลามันใช้เลยมันจะสลายหมู่ฟอสเฟตไปเพื่อให้พลังงาน สุดท้ายเนี่ยนะครับมันก็จะเหลือเฉพาะสารอะดีโนซีน นะครับ ตัวอะดีโนซีนตรงนี้มันก็จะไปจับกับตัวรับของสมองทำให้เราง่วง เพื่อให้เราหลับแล้วเราก็จะได้สร้าง ATP Adenosine Triphosphate กลับขึ้นมาใหม่นะครับ แต่ทีนี้เนี่ย ถ้าเรากิน Caffeine เข้าไปมันก็จะไปแย่งจับกับตัวรับพวกนี้แหละทำให้เราไม่ง่วงสักทีนี่คือกลไกของมันนะครับในสมองเรานะฮะ และ พอตอนนี้เรารู้แล้วว่ากินแค่ไหนถึงจะไม่อันตราย แล้วเราต้องกินยังไงให้เราตื่น อันนี้ผมเคยเล่าไปเมื่อ 4 ปีที่แล้วแล้วเอาวันนี้ก็เล่าใหม่ให้ฟังแล้วกัน Caffeine เวลาคุณกินนะครับ วิธีกินคุณควรจะจิบทีละนิด มันจะได้ผลดีที่สุดดีมากกว่าคุณกินรวดเดียวหมดแก้วนะครับ แต่ตอนแรกถ้าคุณตื่นมาตอนเช้าคุณอยากจะเติมพลังให้ตัวเองเข้าไปสักแก้ว นะครับ คือเหมือนโหลดกาแฟเข้าไปแล้วหลังจากนั้นค่อยๆจิบ แก้วแรกเนี่ยคุณโหลดแก้วที่2คุณค่อยๆจิบไปเรื่อยๆ อันนี้จะถือว่าได้ผลดีที่สุดนะครับ และ Caffeine เนี่ยค่าครึ่งชีวิตของเขาคือประมาณ 6 ชั่วโมง มันหมายความว่าคุณไม่ควรจะกิน Caffeine เข้าไปหลังเที่ยงครับ เหตุผลเพราะว่าถ้าคนไหนนะครับที่ไวต่อ Caffeine มากๆ หรือมีปัญหามากๆเนี่ยนะครับ คุณลองคิดดู แก้วหนึ่งสมมติ100 มิลลิกรัม Caffeine คุณกินเข้าไปตอนเที่ยง ค่าครึ่งชีวิตมี 6 ชั่วโมงใช่ไหมครับ ตอน 6 โมงเย็น คุณจะมี Caffeine อยู่ 50 มิลลิกรัม ตอนเที่ยงคืนคุณจะมี 25 มิลลิกรัม แปลว่าอะไรครับ เที่ยงคืนสมมุติคุณนอน คุณก็มี Caffeine อยู่ในหัวคุณ 25 มิลลิกรัมแล้วครับ คุณหลับได้หรือเปล่า แล้วพอ 6 โมงเช้าวันนึงเหลือ 12.5 อย่างเงี้ย ใช่ไหมฮะ ถ้าเกิดคุณไวต่อ Caffeine มากๆเนี่ยนะครับ ตอนนั้นคุณก็ไม่หลับหรอกครับ หรือหลับก็คุณภาพอาจจะมีปัญหา บางคนที่กินเข้าไปแล้วหลับได้เนี่ย ถ้าหลับได้หลับดีเนี่ย คุณลองสักวันหนึ่ง ลองไม่กินดู ไม่กินสัก 2-3 วันแล้วลองดูซิว่าการนอนหลับของคุณเปลี่ยนไปไหม ถ้ามันไม่เปลี่ยนไปเลย โอเค คุณจะดื่มต่อก็ไม่มีปัญหานะครับ Caffeine เนี่ยมีได้จากหลายแหล่งนะครับ จากกาแฟฮะ จากโกโก้นะฮะ จากชา จากช็อกโกแลตนะครับ แล้วก็ จาก Energy Drink จาก Pre-workout ต่างๆ พวกนี้ก็จะมี Caffeine นะครับ บางทีคุณต้องไปดูด้วยว่ามีเยอะมีน้อยนะครับ แค่ไหน ไม่งั้นเดี๋ยวอาจจะกินเข้าไปโดยที่ไม่รู้ตัวด้วยซ้ำไปว่ามันมีอยู่ในนั้น แล้วอาจจะทำให้เกิดปัญหากับร่างกายเรานะครับ แล้วคุณ Katie Donnell เนี่ยเขามีปัญหาอย่างหนึ่ง นั่นก็คือวิตกกังวล ซึ่งกาแฟมันทำให้เรายิ่งวิตกกังวลนะครับ บางคนกินไปมากๆ เป็นไง มือสั่น ใจสั่น นะครับ ตาก็เป็นอย่างเงี้ยตลอดเวลานะครับ จ้องตลอดเวลา แล้วก็ มันทำให้วิตกกังวลได้ง่ายมากนะ ตรงนี้ต้องระวังมากๆสำหรับคนที่มีโรควิตกกังวลอยู่เก่าแล้วกินเข้าไปเยอะๆนะครับ อาจจะแย่ได้เหมือนกันนะฮะ ทีนี้นะครับ พอเราเข้าใจว่ากาแฟห้ามกินไม่ควรกินเกิน 400 มิลลิกรัมต่อวัน 400 มิลลิกรัมต่อวัน มันก็คือประมาณสัก 4 แก้วใหญ่ๆนะครับของอเมริกาโน่นะฮะ ไม่นับรวมอย่างอื่นนะครับ ถ้าเรากินเฉพาะกาแฟอย่างเดียว เราเข้าใจว่าจะกินยังไงให้ได้ผลมากที่สุดนะ เรารู้แล้วว่าผลเสียของมันคืออะไร คือวันนี้ครบทุกอย่าง แล้วเรารู้ว่าค่าครึ่งชีวิตของ Caffeine มันอยู่เท่าไหร่ยังไงนะครับ ดังนั้นถ้าเราเข้าใจประมาณนี้เนี่ย เราก็จะได้ใช้ Caffeine ได้อย่าง ปลอดภัยที่สุดนะครับ แต่แน่นอนครับ มีบางคนที่ร่างกายสามารถกำจัด Caffeine ได้เร็วกว่าคนอื่น พวกนี้กินเข้าไปก็อาจจะไม่เกิดปัญหานะครับ เช่น พูดง่ายตัวผมนี่แหละ ผมกินตอนเช้ากินเข้าไปก็ไม่ได้รู้สึกตื่นมากกว่าปกติ ผมกินเข้าไป 2-3 แก้วก็ไม่รู้สึกอะไรเลย หัวใจวัดจาก นาฬิกาก็เต้นเท่าเดิมนะครับ ก็คือร่างกายผมอาจจะไม่เหมือนร่างกายของคนอื่นก็ได้ มันก็เลยเป็นอย่างนี้นะครับ แต่ถามว่าผมจะกินให้มันเกินวันละ4แก้วไปเลยไหมก็คงไม่นะครับ เพราะว่าเรารู้อยู่แล้วว่าอะไรที่มันเป็นปัญหา สำหรับคนที่ดื่ม Caffeine แล้วไม่ไหวนะครับ มันใจสั่นมากเนี่ย บางทีก็อาจจะต้องลองไปใช้ อย่างอื่นดูนะครับ อย่างอื่นคืออะไรได้บ้างนะครับ ก็อาจจะมีชาเขียวนะครับ บางคนที่ไวต่อ Caffeine มากๆ กินชาเขียวก็กินไม่ได้อยู่ดี แต่ถ้าเกิดคนที่ไม่ค่อยไวก็ใช้ชาเขียวหรือใช้มัทฉะก็ได้นะครับ โสมก็ได้ บางคนกินโสมแล้วก็สามารถช่วยตรงนี้ได้ แต่ถ้าเกิดใครที่ไม่เคยกินโสมมาก่อนแล้วกินครั้งแรกในชีวิต แล้วตัวเองเนี่ยเป็นคนที่ไวมากๆ ผมแนะนำว่าคุณกินเข้าไปนิดเดียวก่อน เพราะว่าบางคนกินเข้าไปแล้วแบบรู้สึกร้อน ใจสั่น เวียนหัวมึนหัวคลื่นไส้เลยนะครับ ถ้าคุณไม่เคยกินนะครับ แล้วก็ถ้าร่างกายไวมากๆ เริ่มจากน้อยๆก่อนแล้วค่อยเพิ่มเข้าไปนะครับ บางคนถ้าที่อเมริกาเนี่ยก็จะมีคนที่เขาไม่อยากจะกิน Caffeine เขาเปลี่ยนไปกินอีกอย่างหนึ่งก็คือเห็ด Lion's Mane นะครับ อันเนี้ยผมเคยทำคลิปไปแล้วก็ลองย้อนกลับไปดูเรื่องของเห็ด Lion's Mane ดูนะครับ เพราะว่ามันอาจจะช่วยทำให้เราเนี่ยตื่นตัวได้โดยที่เราไม่มีอาการใจสั่นอะไรขนาดนั้นนะครับ ในช็อกโกแลตอ่ะก็มีสารที่ทำให้เราตื่นตัวพวกสารทีโอโบรมีนพวกนี้เป็นต้นนะครับทำให้มีความสุขด้วย คุณก็เป็นตัวเลือกอย่างหนึ่งแล้วกัน กินพวกดาร์กช็อกโกแลตกินพวก cacao nibs อะไรพวกนี้ก็อาจจะช่วยทำให้คุณตื่นได้โดยที่ไม่มีอาการใจสั่นต่างๆนะครับ ในชาเขียวก็อย่างที่เล่าไปนะครับในคลิปเรื่องของมัทฉะก็ลองกลับไปฟังดูก็ได้มันมีรายละเอียดอยู่เรียบร้อยแล้วนะครับ แต่สำหรับคนที่ดื่มอะไรไม่ได้สักอย่างเนี่ยแล้วอยากจะตื่นตัว ผมมีวิธีอย่างหนึ่ง ซึ่งผมใช้ในสมัยที่ผมเรียนอยู่ แล้วก็ต้องทำงานเยอะๆนะครับ คือผมจิบน้ำแข็ง นะฮะ คือตอนที่ผมทำงานอยู่ใน ICU เนี่ยผมจะมีแก้วอันหนึ่งใส่น้ำแข็งแล้วมีน้ำอยู่นิดเดียวนะครับ และในขณะที่เราอยู่ตรงนั้นเนี่ยเราก็กินน้ำแข็งไม่ต้องเคี้ยวนะเอาไว้ในปากเฉยๆเพราะว่าเคี้ยวเดี๋ยวฟันสึกนะผมก็จะเอาไว้ในปากอมเล่นๆเนี่ยกลิ้งไปกลิ้งมาอย่างเงี้ยนะครับ มันก็ตื่นดี ดื่มน้ำเย็นๆเนี่ยตื่นนะครับผมก็ทำอย่างนั้นมาตลอดโดยกาแฟก็ไม่ต้องกินก็ได้นะครับ นี่ก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งสำหรับคนที่ดื่มไม่ได้นะครับโอเค วันนี้ผมก็เล่าให้ฟังเพียงเท่านี้นะครับ หวังว่าหลายคนจะใช้ Caffeine อย่าง มีประสิทธิภาพที่สุด แล้วก็ไม่ก่อให้เกิดอันตรายด้วยนะครับ ถ้าใครไปฟัง Caffeine แล้วมันมีข้อดีมากมายมหาศาล ซึ่งวันนี้ผมไม่ได้เล่าให้ฟังทั้งหมดนะครับ ก็ ใช้ได้ครับ เพียงแต่ว่าระวังปริมาณแล้วกันว่าร่างกายของเราไม่ควรจะเกิน 400 มิลลิกรัมต่อวัน ถึงแม้ว่าเราจะกิน Caffeine เป็นประจำ แล้วบางคนกินมากกว่านั้น ถ้าเป็นผมกินมากกว่านั้น ผมก็จะถอยลงมาครับ ไม่ฉะนั้นอาจจะเกิดเรื่องแบบคุณ Katie Donnell ขึ้นมาสักวันหนึ่งก็ได้ เราไม่มีทางรู้นะครับ โอเค วันนี้ก็เล่าให้ฟังเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ